กับสวัสดีเพื่อนๆพี ER ่ๆน้องทุกท่านในยินดีจะรับสู่ช er like ่องทุกเกมอยู่ผมนะ่ยวันพีชเวอร์ชั่นใหม่มาแล้วแถมสตอไทยด้วยนะครับก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสุดปลอดภัยแนะนำร้านเปท็อปอัพนะ่ยเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยทั่วท็อปอัพมีทุกเกมถ้าเลือกเติมไม่ว่าะเป็นเกมในื่สตอไทยใหญ่มีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็นผุ้ชร่นทิเวทเซซโลคาบาพัชจีทีไฟเอวีโมเปชันทุกวันแล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดของเกมกันดั้มนะร้านเรารับเติมแล้วนะยิ่งเติมยิ่งถถููกกกนนะะเเเเเตตตติิิิมมมมมมปลออดภััยททพ ไลน์เฟซบุ๊กแล้วใส่ตามนี้ลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับผมไม่มีการรีฟันแน่นอนนะฮะมาดูเวอร์ชั่นใหม่นี่นครับมาแล้วนะครับนี่ฮะมาถึงก็มีโซโลมีตัวนี้นะฮะลูฟี่มีกะมันโกอ้นนั่นชื่ออะไรวะตัวกุ๊กนะฮะอันนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมใหม่เปิดสตไทยเลยนะครับผม ไอเวสเสียใจด้วยไม่มีแลว้วท่านนะี่ดิกมัมสวยไหมแล้วมาในแนวนอนด้วยนะฮะโคตรเอานะังไงก็ฝากกดไลค์กดซับสไครป์เป็นกำลังใจกันด้วยนะฮะไม่พลาดเกมใหม่ๆก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะจะได้มีเกมพอเกมทางช่องลงเกมใหม่ๆก็ทางจะได้โหลดมาเล่นกันเนาะนี่โคตรเก่งเลยวะซันจิเออซันจิร่างนี้ใช่ไหม ดูบิ๊กมัมน,นะครับผมโอ้โหชาร์จโคตรนานอ,อ,อันนี้เราทวยเทปความห้ามหันกันนะผมไคโดนะผมโอ้โหสกิลมังกรโอ้โหมังกรพ่นไฟนะฮะท่วะ่ะแต่ตัวปีกไม่รู้ใครนะฮะยืนหน้าลาคิดิตนี่ครับดูฟีนิกะ เก่งมากตีหมู่เลยนะผมสส่ฟ้าฟาดโอ้โหเวอร์ชันนี้เอาเลื่อนครับผมนี่เคมแจกของเลยอ่าตั้งชื่อเดี๋ยวมันมีแจกอันนี้นด้วยนะอ้าวชื่อต้องรันดอมเหรอตอนนี้มีเซิฟหนึ่งเซิฟเดียวครับผม ใครจะรอเล่นก็รอเซิฟสองก็ได้เซิฟสามแล้วแต่ชวนเพื่อนมาเล่นเซิฟไหนนะนี่ฮะสิบใบฟรีนะผมอันนี้มันพาไปไปเปิดใบใบกากาทำไมก็ไม่รู้นะดูดิสิบใบฟรีที่กิมมันมีให้เปิดก็ไม่เปิดนะเอาครับหลังจากเหล่าโชยเทพสู้เสร็จก็มาที่บนเรือนะผม ใครจะรีไปรีเซิฟสองก็ได้ครับใส่ชื่อใส่รหัสผ่านนะใส่เมลปลอมรีไปเรื่อยๆนะครับเวอร์ชันนี้ไม่รู้ใครเก่งบ้างแต่ก็น่าจะต,ตัวเดิมๆเลยท่านไอตัวที่เห็นเมืเอ่อกี้ฉากไตเตินนะ้ลเนี่ยมีแต่ตัวเก่งๆนะนี่ทำสวยนะอันนี้ก็ครีมนะผม ผ่านชัปเตอร์แจกของนะครับผมนี้กล่องของขวัญน,นี่ได้มาแล้วครับซันจิร่างธรรมดาอ่าระบบสายวุฒิเขามันแจกลูฟี่เออาร์มาครับผมโดมม่วงธรรมดา โอ้ขนาดดูฟี่อย่าเป็น SR ต้องหาตัว SR สรนี่สันจีลงมาแล้วครับผมก็ทำตามเรื่องอยู่นะมันเป็นแนวนอนดีนีเป็นแนวนอนตัวมันเล็กๆผมๆมดีครับเดี๋ยวต้องดูไปตั้งค่า,าตั้งค่าเพิ่มกราฟิกได้ไหม มีระบบสคิปข้ามมีออโต้เนะี่มีคุณโอเคจบหนึ่งคิดสองครับผมดูว่าจุดไหนจังหวะใส่โคตรรีได้นะเกมแนวนี้รีไว้ก็ดีครับจะได้สบายนะครับย้ำนะฮะเวอร์ชั่นใหม่เนะีฮยไม่เคยเปิดไทยมาก่อนนะฮะใหม่ล่าสุดเลยนะ เนี่ยมันให้เปิดฟรีนะสิบใบขวามือผมอยากเปิดมากเลยห้าดาวลอมอีกแล้ว SR ธรรมดาได้โรบินไปใช้นะครับอ่ะตอนนี้มีตัวซัพพอร์ตอย่างโรบินใช้ไปก่อนนะช่วงแรก อ่าคูณ2ได้แล้วครับผมคูณ3ได้ไหมยังนะฮะคูณ2ก็เร็วอยู่นะนี่ดูฟี่ขยมใหญ่เลยไปยัง นี่ครับอันนี้กล่องไอดอลน,นะครับโอเคเลือกสอนยังยังครับผมยังสอนอยู่ฮะอ่าต่อไปให้อัพเลเวลโรบินนะตัวทองตัวทอง SR นะครับผมยังสอนอยู่นะอ่าต้องจบ1นขีดสมั้งครับผมไม่เป็นไรไม่รีบนะ ดูโรบินจะพันหนึ่งนะผมต้องใช้รูฟี่ไปก่อนละมั้งเนี่ยมีจบภายในยีเสิบเนด้วยนะครับมีเทินจำกัดไปเยี่ยงโหเก่งอยู่ตัวเดียวตอนนี้หาดูดิเลือกสอนยังนะผมอ่าได้สิบใบฟรีครับผม อย่าบอกนะสิใบ,บฟรีนี่ก็แจกนั่นไงชัดเลยสิบสิบโล,โลแรกต้องเป็นใอตัวนี้แหละนี่ต่อไปสิบตัวที่สองน่าจะเป็นของเราแล้สิบโลที่สองนะฮะนี่ได้เอโอ้โหได้ตัวนี้ด้วยยามาโตะคือใครอะในวันพีชนะฮะ มีแช่แข็งด้วยตัวแดง S R คือตัวแดงนะตัวนี้เก่งกว่าผมว่านะอะไปใส่โค้ดนะตอนนี้อ้าวยังใส่ไม่ได้ครับเนี่ยจุดรีคือตรงนี้เลยครับอ้าวมันไม่ให้เอาตัวนี้ลงโค้สอนยังไงไม่เอาตัวแดงลงวันนี้เนี่ยเปิดตะเกียบสิบใบแรกแจกสมุกมาแล้วจะมีอีกสิบใบครับผม ไม่ได้ลีครับผมอ่าเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเนวเลยแต่ไอตัวนี้มันเชิงดีเพราะว่ามันอยู่ฉากแรกนะของเกมผมไม่เคยเห็นตัวนี้ด้วยนะเป็นใครในวันพีทก็ไม่รู้นะเนะี่ยโอ้ซันจิแรงอยู่นะ ผมว่าไอตัวม่วง s อนี้น่าจะอัพดาวเป็นอะไรได้นะผมว่าตัวซํำใช้ก่อนก็น่าจะแรงด้วยนะไม่ต้องไม่ต้องเอาของนะเลือกสอนแล้วผมหาที่ใส่โค้ดก่อนนะผมเฮ้ยที่ใส่โค้ดอยู่ไหนวะ เจ็ดวันแจกหนึ่งใบอีเวนต์ฟรีรับไปนะผมสิบใบเศษกิฟโค้ดอยู่ไหนแล้วงานนี้เติมครั้งแรกได้โบอาไปนะกัอบอาวุธใช่หรือเปล่าน่าจะได้อาวุธนะฮะฮีโร่เอาได้ตัวนี้ไปตัวนี้เก่งมาก อ๋อนี่กิฟต์โค้ดอยู่ตรงนี้โถเอ้ยเจอแล้วนะนี่ครับกิฟต์โค้ดอยู่ตรงนี้ไปซุกอยู่ในวาฟานะวาแฟเขาเรียกอะไรไม่รู้นะแต่ว่ามันซุกอยู่ตรงนี้ก็มีอยสองโค้ดนะฮะใส่ไปเลยนี่ฮะใส่ได้มันจะเขียนว่า ซักเซ็ตน่าจะอยู่ในซองจดหมายนะได้สัก10บใบก็ยังดีน่าเล่นมากเวอร์ชั้นนี้นะครับใหม่ล่าสุดเลยนี่เรียบร้อยนี่อยู่ในซองจดหมายจริงๆครับผมอ่าได้10บใบอันนี้อันนี้ล่ะอันนี้ได้1ิเศษใส่ได้10บใบนะฮะ มีมีตู้เลือกด้วยจะเอาใครนะครับต้องเลือกบิ๊กมัมนะเปิดฟรีถ้าได้บิ๊กมัมมีหาเติมเลยนะอ๋อได้ช็อปเปอร์นะครับผมอ่ะอีกสิบใบนะฮะถ้าไม่ได้ก็ลีต้องได้ตัวแดงแสดงว่าตัวแดงมันแจกแค่ครั้งแรกนะ เรียบร้อยอเดี๋ยวมาดูตัวตัวนี้ดีกว่านะตัวแดงที่ผมได้มาน่าจะเก่งนะมีโชว์คงแช่แข็งนะมีหลายอย่างลองรีหาตัวแดงที่ถูกใจท่านแล้วกันนะผละไม้ปีาศาจไม่รู้น้องคนนี้เป็นใครในเนื้อเรื่องนะอห้สุดเลยตัวนี้ เพราะมันเป็นตัวแดงนะฮะ a s r แท้โอ้หมดเงิน <c oughs> ไปครับเดี๋ยวเอาตัวนี้ลงสนามเดี๋ยวช็อปเปอร์ลงมา บัฟธาตุนะฮะตามนี้เลยนะฮะมันจะมีสกิลข้างล่างด้วยสกิลใหญ่ไหมตามเลเวลที่เปิดนะฮะน่าเล่นมากยามาโตมีเขาโอ้โหเป่าน้ำแข็งอย่างเท่นนะครับ เอาเรื่องเลยประมาณนี้นะสโตไทยก็เอาไปลุยกันนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ